โอ้นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตอยู่ต่างแดนครับ ตกเสาร์อาทิตย์มาพากันเฮ็ดกับข้าว กับน้ำกินกันจั่งซี้ล่ะครับ ครับ ข้าวจงข้าวจี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็มาเจอกับบ่าวบิวนะครับผมหนุ่มหน้ามนต์คนขอนแก่นนะครับผม มื้อนี้ก็ มาย่างหัวงัวครับผม วันหยุดนะครับเป็นวันเสาร์วันที่14นะครับผม เฒ่าแก่ซื้อหัวงัวมาครับ มาย่างกันครับผม ไปรับชมกันเลยครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง วันเสาร์ครับ เฒ่าแก่ เอาหัวหมูมาเอ้ยหัวงัวมาจัดหัวงัวมาครับ พากันย่างกัน มาครับ อือหือ โอเค โอ้แจ่ว
เอาเรื่อง
คนแจ่ว ฮะ งอนไข่ จี้ข้าว ออกมาแต่พ่อบ้าน แม่บ้านอยู่ในบ้านอยู่ เอาไปเบิ่งอันนี้ เบิ่งหัวงัว โอ้ไฟบ่มีว่ะ บ่เห็น เนาะหัวงัวเนาะเป็นหัว กำลังย่างอยู่น้องเอ้ย พ่อครัว พ่อครัว ย่องจ่อย นะครับ ย่องจ่อย <laughs> ย่องจ่อยกับ
เอา เจ้าปลาแดกใส่
ย่องจ่อยกับย่องหยัง
ข้างหม่องกลางเนี่ยให้หอม
ย่องหลอกบ่ น้องนี่เขาเอิ้นอีหยังเอิ้นย่องบ่ เอิ้นแต่อ้ายว่าแม่นติ อ้ายจ้ะ อ้ายเอิ้นย่องเนาะย่อง ย่องจ่อยมา
มันโอป้าเหรอ
ผู้หญิงผู้หญิงเอิ้นโอป้า
โอป้าโอป้าผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเอิ้นโอป้า ชายเอิ้นย่อง ย่องฮะย่องฮะย่อง นะครับ วันหยุดมื้อนี้วันเสาร์ เสาร์ที่เท่าไหร่วะ <laughs> เสาร์ที่14เนาะเสาร์ที่14อุณหภูมิตอนนี้ก็ เท่าไหร่ ยังหนาวอยู่พากันใส่เสื้อแขนยาว ตอนนี้ก็ประมาณ น่าสิอยู่ประมาณ1องศา2องศา
ผมบ่ค่อยแซ่บนะเว้ยเขาก็มากินทางเกาหลีนะ
แต่ว่าบ่ได้ต้มกันตอนนี้บ่ได้ต้ม มัน พุ่นน่ะหลายคัก แม่ครัวบ่ได้ต้มกัน นี่พ่อครัวย่างเอา ยอดข้าวจี่ยังวะ จี่ข้าวพร้อมเด้ แต่ว่า
เจ้าบ่เกียใส่ข้างในด้วยเนาะ
บ่แล้ว บ่ได้ใส่ โอ้โห
หล่นเลยติ
หล่นๆ เลย
มีรสชาติหยัง
โอ้ ไอ้ปรุงใส่นั่นแล้ว ปรุงอันนั้นมาแล้วเด้ ปรุงไข่มา ทาไข่ ทาไข่
อยากจะ
เนาะ โอ้
ซื้อมาให้ไม่สูบยาได้
บ่ได้เปิดเพลงเด้อ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> บ่ได้เปิดเพลง อาจจะบ่คึกคื้น
ไม่อยาก
สามครัว สามครัว พี่น้องเอ้ย เนาะ เอาคำใหญ่ดู คำใหญ่ดู เห็นบ่ โอ้ย โอ้ย มั่ว มั่ว มาฮอดเกาหลีก็ได้พันฮอดยาเด้อพี่น้องเอ้ย ส่งมาแต่บ้านเด้อ Made in Thailand พุ่นเด้นี่ นางป่วยบ่ นางป่วยบ่นี่ พุ่นเลยอะ
ป่วยบ่นี่
ไม่กิน
ป่วยบ่ป่วย <laughs> Made in Thailand เนาะ จัดไปเฮา
แต่ว่ามันเย็นแล้วมันเป็นไข่ว่ะ บ่มัก
โอ้ เป็นไข่โคตรเร็วเลยอะ เป็นไข่โคตรเร็วเลย
นี่ก็มื่นหมดแล้ว ค่อยจับได้สิ
โอ้ย นี่จะบ่แข็งเบิดติ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่
อย่างนี้เจ้าอยู่บ่
เนื้ออะไรอยู่
นี่ก็เนื้อในกระดูกมันนะ เออ ไม่ได้อยู่
ไม่เปิดแฟลชเนาะ
เดี๋ยวสุดแม่งพันเนี่ย
ลืมเปิดแฟลช
โอ้ย
เราบ่ล็อกเนาะ
สีซุนๆ สิ
บ่ล็อกบ้านเพิ่ม บ่าวบ้านเพิ่ม
มา ใส่แฟลชได้ไหม ใส่ไปหน่อย
ไป ก็ลิ้นเด้อพี่น้อง
สุกบอกว่าไหมดิ
ใกล้แล้ว
ใกล้ไป ใกล้ไปติ ใกล้ไหม้แล้วติ
ใกล้กินไปแล้ว
โอ้ ของแซ่บเลยพี่น้อง ของแซ่บเลยนี่ ลิ้นเด้นี่
ลิ้นกับดังซั่นแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ ดังสวดสวดอยู่เนาะ
แต่เนื้อแซ่บเนาะ
เออ แซ่บบ่ คักขนาดปะ อันยังจ่อย อันยัง โอ้ย โคโรนา <laughs> โควิด 19 พะยองจ่อย บ่าวบ้านลาด มีเมียแล้วเด้อ ห้ามยุ่ง อันนี้ก็มีแล้ว คนเว้าอยู่นี่ก็มีแล้ว พู้นแหล้ว ปานเขาสิสะออน
มาถามหาแล้วเด้อ
ไป
ไปก่อนก็
ว่าบ่อีกนะ บ่มี
มีไปถาม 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 พักแล้ว นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตอยู่ต่างแดนครับ ตกเสาร์อาทิตย์มา พากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันจั่งซี้ล่ะครับ ครับ ข้าวจงข้าวจี่ จี่ข้าวหมูย่างก็พากันเฮ็ดกินกันพู้นแหล้ว
เอาบ่เนี่ย ฝาโฟมเอาไว้บ่เนี่ย
บ่ครับ เบิ่งข้าวให้เด้อ
ปั้นบักใหญ่ <laughs> ข้าวจี่บ่าวล็อกปั้นบักใหญ่เนาะ
โอ้ แซ่บเด้อเนี่ย
แซ่บเลย โอ้ย เจียวเรียบร้อยเลย
เจียวปลาแดกตรงนี้เนาะ
เออ แล้วครับผม ก็ขอลงเพียงส่ำนี้นะครับผม บ่าววิว บ่าวขอนแก่นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ของคนสร้างฝันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ